เอานี่เอาชุดสวยคุณ
เคสนี้เป็นช้างท้องอืดกันอีกแล้วค่ะ แถมมาด้วยถ่ายเป็นน้ำพุ่งแบบนี้เลย ได้เวลานอนเฝ้าช้างกันอีกแล้ว หมอได้รับแจ้งว่ามีช้างในจังหวัดพังงา ซึมไม่กินอาหารมา สามถึงสี่ วันแล้วค่ะ เพราะไม่กินอาหารนานขนาดนี้ก็เลยทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย เมื่อได้ยินอย่างนั้นหมอก็เก็บเสื้อผ้าเก็บยา และเดินทางไปหาพี่ช้างกันเลยค่ะ เมื่อมาถึงหมอก็ได้พบกับพังจำปี อายุ ห้าสิบ ปีค่ะ สังเกตเห็นว่าช่องท้องกางขึ้น เหมือนจะมีอาการท้องอืด และนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณป้าจำปี มีอาการปวดท้อง ทำให้ไม่อยากกินอาหารได้ค่ะ หมอและทีมงานรีบเตรียมยาและอุปกรณ์ เพื่อที่จะให้ยาแล้วก็น้ำเกลืออย่างเร่งด่วน หลายคนสงสัยว่าเวลาเปิดเส้นให้ช้าง ทำไมต้องใช้ผ้าเทปแปะเยอะขนาดนั้น นอกจากเทปแล้วหมอก็ยังมีเก้าอี้คู่ใจด้วยนะคะเมื่อหมอสัมผัสใบหูของคุณป้าจำปี ก็พบว่าใบหูเย็นค่ะ นั่นอาจจะเกิดจากอาการปวด หรือว่ามีไข้ได้ สังเกตเห็นว่าเทปที่ตัดมา ก็จะแปะอยู่หลังใบหูหลายจุด ก็เลยทำให้ต้องใช้เทปแปะเยอะนั่นเอง หลังจากเปิดเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอและทีมงานก็จะมาเร่งมือเตรียมยากันต่อค่ะ และเมื่อได้ยาลดปวดไป คุณป้าจำปีก็เริ่มทานได้เล็กน้อย เราให้น้ำเกลือแล้วก็ยาคุณป้าไปเรื่อยๆนะคะเพื่อทดแทนการที่กินอาหารไม่ได้มาหลายวัน แต่เมื่อช่องท้องยังกางขยายใหญ่อยู่ หมอก็เลยต้องทำการล้วงตรวจค่ะ และได้มีการวัดไข้ด้วย อุณหภูมิร่างกายยังปกติดีค่ะ หมอได้ทำการสวนน้ำเข้าไป เพื่อที่จะดึงเอาก้อนอุจจาระข้างในออกมาให้มากที่สุด เพื่อลดอาการท้องอืดและก็แน่นท้องค่ะ
เอาชุดสวยคุณหมอเรียบร้อยแล้ว
หลังจากล้วงตรวจเสร็จก็ให้น้ำเกลือไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนตอนนี้ก็เข้าเวลาค่ำแล้ว หมอและทีมงานก็กินข้าวแล้วก็เฝ้าช้างไปด้วย เมื่อคุณป้าจำปีเริ่มมีแรงขึ้น หมอก็เลยปล่อยให้คุณป้าไปพักผ่อนค่ะ สำหรับคืนนี้หมอก็นอนเฝ้าคุณป้าจำปีอยู่ใกล้ๆนะคะ พรุ่งนี้ก็มาลุยกันต่อค่ะ เช้าวันต่อมา วันนี้ท้องยุบลงนิดหน่อยค่ะ อึออกมาเป็นก้อนแบบนี้ ซึ่งดูเหมือนจะปกติใช่ไหมคะ แต่หมอรู้สึกว่าอึเนี้ยเป็นอึที่หมักหมมมานานค่ะเหมือนลำไส้คุณป้าเคลื่อนตัวช้า ก็เลยทำให้อุจจาระออกมาช้า อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณป้าปวดท้อง ท้องอืด แล้วก็ไม่ยอมทานอะไรค่ะ หมอได้ทำการเก็บเลือดไปตรวจด้วยนะคะ เพื่อประเมินการติดเชื้อ ประเมินภาวะขาดน้ำต่างๆ และเมื่อลำไส้คุณป้าเคลื่อนตัวช้ามาก จนทำให้เกิดภาวะท้องอืด หมอก็เลยต้องให้ยากระตุ้นลำไส้ค่ะ เมื่อให้ไปคุณป้าก็เบ่งอึออกมานะคะเป็นก้อนที่ติดกันเป็นทางยาว ซึ่งถ้ามีแบบนี้หลายก้อนอ่ะ ก็อาจจะทำให้คุณป้าแน่นท้องได้เหมือนกันค่ะ นอกจากอุจจาระที่เป็นก้อนทางยาวแล้ว ก็ยังมีน้ำและอุจจาระก้อนอื่นๆออกมาด้วยค่ะ โดยเฉพาะก้อนนี้คือใหญ่มาก อาจจะเป็นก้อนหนึ่งที่เป็นสาเหตุของการท้องอืดก็ได้ การให้ยากระตุ้นลำไส้อะช้างก็จะปวดเบ่งมากค่ะ หมอก็เลยต้องมีการให้ยาลดปวดอยู่ตลอดเวลา เมื่ออื้อออกหมดแล้วคุณป้าก็ดูสบายท้องขึ้นมากๆค่ะ ท้องยุบลงไปมากเลย และคืนนี้ก็เป็นคืนที่สองของการนอนเฝ้าคุณป้านะคะ เราไปต่อกันที่วันที่สามเลย โหวันนี้อึสวยมาก เป็นก้อนสีเขียวดี แถมยังกินเก่งอีกด้วยนะ ให้อะไรก็กินหมดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนสังเกตดูช่องท้องนะคะ ยุบลงกว่าวันแรกมากๆ แต่หมอก็ยังไม่ชะล่าใจนะคะ ยังคงให้น้ำเกลือเหมือนเดิม น้ำเกลือจะช่วยเติมพลังให้คุณป้าแข็งแรงขึ้นค่ะโดยในแต่ละวันนะคะ หมอก็จะให้น้ำเกลือคุณป้าเยอะมากๆค่ะ เมื่อคุณป้าอาการดีขึ้นแบบนี้ หมอและทีมงานก็ยิ้มแฉ่งเลยนะคะ ส่วนเลือดของคุณป้าจำปีที่นำไปส่งตรวจ ก็พบว่าตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วค่ะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง วันนี้หมอก็เลยคิดว่าเมื่อให้ยาแล้วก็น้ำเกลือครบแล้ว หมอและทีมงานก็จะเดินทางกลับวันนี้เลยค่ะ ส่วนใหญ่ยาที่ให้วันนี้จะเป็นยาบำรุงแล้วก็น้ำเกลือนะคะ ส่วนยาลดปวดอ่ะไม่ได้ให้แล้วเพราะคุณป้ากินเก่งมากแล้ว ส่วนสาเหตุที่ทำให้คุณป้ามีอาการท้องอืดปวดท้อง นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณป้าเป็นช้างที่กินเก่งกินจุกินมุมมาม แต่มีอุปนิสัยเคลื่อนไหวตัวช้า ทำให้ลำไส้ขยับตัวช้า ก็เลยอึยากนั่นเองค่ะ กว่าจะรักษาคุณป้าหายหมดน้ำเกลือไปหลายขวดมากค่ะ หลังจากนี้หมอก็เลยแนะนำให้พี่ควานเนี่ยพาคุณป้าเดินบ่อยๆ แล้วก็ค่อยๆให้อาหารทีละน้อยอย่าให้ทีละเยอะ เดี๋ยวก็จะมีอาการปวดท้องอีกค่ะ คนไข้ตัวใหญ่หายแล้วหมอและทีมงานก็เลยเก็บข้าวของ แล้วก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย